อันนี้คือเอามาลองกับ Nubia Alpha นะครับนาฬิกาใหม่ล่าสุดของทาง Nubia ที่ออกแบบมาเป็นลักษณะเหมือนกับสมาร์ทวอชที่ใช้งานเป็นโทรศัพท์ได้ด้วย เพราะว่าสามารถใส่ซิมได้เป็น eSIM นะครับ อันนี้ก็จะมีส่วนของงานตั้งค่าต่างๆ ตัวหน้าจอนี่ขนาด 4 นิ้วเขาจะเป็นแนวยาวจากเนี่ยขอบข้อมือมาถึงนี่เลย ยาวสุดๆนะครับชิปเซ็ตนี่เป็น Snapdragon Wear 2001 นะครับ เป็นชิปเซ็ตสำหรับตัว wearable เท่านั้น แล้วก็มีแรมให้1 กิกความจำ8 กิกะไบต์ หลักการหลักๆของมันก็คือใช้งานเป็นโทรศัพท์ แล้วก็เป็นพวก Sport Tracking นะครับ มีข้อมูลในการวิ่งการเดินต่างๆ ได้นะครับตรงนี้ ไงแล้วก็มีเนี่ยรับสายได้เปิดกล้องสมมติลองเปิดกล้องดูปุ๊บ นะเปิดกล้องได้เห็นปะ ถ่ายรูปแชะอะไรอย่างนี้นะครับ เล่นหนังเล่นวิดีโอได้ด้วยนะเห็นปะแล้วก็มี Air Gesture ครับควบคุมผ่านการท่าทางได้อย่างนี้ หน้าจอการใช้งาน มีดูอากาศได้ มีเครื่องเล่นเพลงนะครับ ในระบบแจ้งเตือนก็เป็นสมาร์ทวอทตัวหนึ่งครับ แต่ว่าระบบ OS เนี่ยเป็นของเขาเองนะครับ อาจจะไม่ได้เป็น Android หรือว่าเป็นสมาร์ทโฟนอะไรแบบนั้นนะครับ ตัวเรือนก็หน้าจอโค้งใช่ไหมแล้วก็ตัวสายนี่ก็เป็นแบบโลหะเลยครับแบบนี้ขนาดของมัน คือตอนที่เราเทียบกับตัว Fenix 5X ก็ประมาณนี้นะครับส่วนนี้ก็เป็นส่วนของเซ็นเซอร์เอาไว้จับค่าต่างๆนะครับผมเวลาเราใช้ motion แบบนี้ นี่ไง ข้างหลังตรงนี้มีลำโพง เป็นตัวช่องชาร์จ แล้วก็อันนี้เป็นพวกเซ็นเซอร์ heart rate ที่เป็นไฟอ่ะแต่มันปิดไว้อยู่มองไม่เห็น อันนี้เป็นตัวกล้องถูกไหม ฝั่งนี้ก็จะมี ไม่น่าจะหมุนอะไรได้นะ น่าจะเป็นแค่ลักษณะของการเอาไว้กดอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้ อันนี้เป็นเซ็นเซอร์ต่างๆของตัวเครื่อง เช่นพวก motion sensor light sensor นะครับผม ช่องใส่ซิมเนี่ยอย่างที่บอกก็เป็น eSIM ก็ต้องแตะตึ๊บเข้าไปเลยนะครับ อันนี้คือตัวโดนเป็นโลหะ ไงเห็นเปล่าว่าจอมันงอได้เห็นนะ เนี่ยจอมันจะงอได้นะครับ แต่ก็มีความโค้งระดับหนึ่งก็คือออกแบบมาให้ลุกเล็กสุดได้ประมาณนี้ แล้วก็มาทำงานร่วมกับหูฟังครับตัวนี้ Nubia Alpha One More ก็เชื่อมต่อกับตัวนาฬิกาได้ เพราะว่าเผื่อเอาไว้ใช้สำหรับการฟังเพลง หรือว่าการโทรออกเข้ารับสายอะไรพวกนี้นะครับ Nubia Alpha One More ครับเป็นหูฟังสำหรับใช้งานร่วมกับตัว Nubia Alpha นาฬิกาตัวนี้นั่นแหละ อย่าลืมกด subscribe ช่อง YouTube ของ droidsans Channel นะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่กันด้วยนะครับ